โลกของเรานั้นไม่ได้ตัน แต่โลกของเรานั้นกลวง และมีพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ใจกลางโลกได้นั่นเองครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับผม และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์แบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ EP ที่ 116 แล้วฮะ มาไกลจริงๆมาจะถึง 200 หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมและสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่ ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรแล้วอ่ะก็ลองนั่งอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมเฮ้ยเรื่องมนุษย์ตัวเขียวแห่งเมืองอะไรนั่นลูอิสสักอย่างหนึ่งก็น่าสนใจเรื่องแท่งปริศนาลึกลับที่ว้าไปว้ามาก็น่าทำแต่มันยังไม่สุดก็เลยลองแบบอ่านไปอ่านมาปรากฏว่าไปเจออยู่หนึ่งคอมเมนต์คุณผู้ชมคอมเมนต์นี้นะฮะเขาบอกว่าอยากได้เรื่องนี้มากแต่เรื่องเนี้ยพี่เอฟเคยทำเป็นหัวข้อย่อยไปแล้วไม่รู้ว่าพี่เอฟจะหยิบมาทำเป็นหัวข้อหลักหรือเปล่าและพอหลังจากที่ผมอ่านหัวข้อเรื่องนี้ไปนะฮะผมบอกเลยว่าผมตัดสินใจทำทันทีเพราะผมเนี่ยก็อยากรู้ข้อมูลทั้งหมดเหมือนกันโดยหัวข้อในสัปดาห์นี้นะครับเคยเป็นหัวข้อย่อยไปแล้วในหลอนสัปดาห์ EP ที่50 กว่าและได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยซึ่งหัวข้อเรื่องนั้นนั่นก็คือใจกลางโลกมีเมืองใต้พิภพอยู่จริงหรือเปล่าครับเฮ้ยคือจะบอกว่าหัวข้อนี้มันเป็นเรื่องที่หลายๆภาพยนตร์หลายๆหนังเอาไปทำเป็นฉากฉากหนึ่งเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งอควาแมนเกมต่างๆที่พูดถึงเรื่องของใจกลางโลกที่เขาว่ากันว่าใจกลางโลกของเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อโลกหินดินทรายหรือแร่ธาตุต่างๆแต่ใจกลางโลกของเรานั้นมีโลกอีกโลกหนึ่งอยู่ใจกลางนั้นมีดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งคอยส่องสว่างให้พลังงานแก่พืชพันธุ์ต่างๆและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นและเขาว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใจกลางโลกตรงนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า100 ปีหรือหลายพันปีหรือหลายหมื่นปีอยู่และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาบอกว่าใจกลางโลกแห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตที่ภูมิปัญญามากกว่ามนุษย์เราหรือมนุษย์ต่างดาวอยู่ด้วยครับ หัวข้อน่าสนใจขนาดนี้ผมได้รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 40,000 ไลค์เหมือนเดิมครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เวลาเราพูดถึงโลกที่เราอาศัยอยู่กันณปัจจุบันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะตั้งข้อสงสัยเยอะแยะมากมายและวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่สามารถไขคำตอบได้และมันก็ยังมีอีกหลายปริศนาที่ยังเป็นปริศนาอยู่ไม่ว่าจะทั้งเรื่องของใต้ท้องทะเลบนโลกเราที่มนุษย์เนี่ยสำรวจไปเพียงแค่ 5% อีก 95% นั้นมันอาจจะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงอยู่ก็เป็นได้หรือจะเป็นเรื่องของหลักฟิสิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเวลา การย้อนไปในอดีต หรือแม้แต่พลังงานวิญญาณเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เช่นกัน หรือแม้แต่เรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่นอกโลก ไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งมีชีวิต หรือดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยมนุษย์เราอ่ะยังสำรวจไปได้ไม่ครบเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันยังเป็นปริศนาที่รอให้มนุษย์เราและนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไขกันอยู่ แต่ผมจะบอกว่ามันยังมีอยู่อีกหนึ่งเรื่องราวที่คนตั้งข้อสงสัยและตั้งข้อเท็จจริงกันว่า เจ้าสิ่งนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีอยู่จริง ๆ หรือเปล่า และพื้นที่ตรงนี้มันมีสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วอาศัยอยู่หรือเปล่าด้วยครับ โดยพื้นที่ตรงนั้นหรือหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือใจกลางโลกนั่นเองครับคือพื้นที่ใจกลางโลกตรงนี้นะครับผมต้องขอบอกกันเลยว่าข้อมูลณตอนนี้ที่ผมหามาได้ ถามว่าสามารถยืนยันได้แล้วหรือเปล่าว่ามันเป็นยังไง ต้องขอบอกเลยว่ามันยังไม่สามารถยืนยันได้ครับ มันมีแต่ข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เขาเชื่อถือกันจากภาพถ่ายดาวเทียมคลื่นสัญญาณที่ปล่อยไปตามพื้นดิน หรือแม้แต่การขุดเจาะต่างๆเนี่ยเขาคาดเดาได้เพียงแค่ว่าใต้พื้นโลกที่เรายืนอยู่นะตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่จำนวนชั้นที่แบ่งกันอยู่เนี่ยประมาณ 5 ชั้นด้วยกัน นั่นก็คือชั้นธรณีภาค ชั้นฐานธรณีภาค เนื้อโลก แกนโลกชั้นนอก และแกนโลกชั้นในครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อกันแบบนี้ แต่ถามว่ามันมีนักวิทยาศาสตร์บางคน หรือมีกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยเขาเชื่อแบบอื่นหรือเปล่า ต้องขอบอกเลยครับว่ามีและทฤษฎีค่อนข้างน่าสนใจเลย แต่ทฤษฎีที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลากหลายทฤษฎี ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของโลกแบนไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของโลกเป็นทรงวงรี หรือแม้แต่โลกเป็นทรงสี่เหลี่ยมบ้างก็มีเช่นกัน แต่ทฤษฎีที่คนพูดถึงมากที่สุดรองลงมาจากเรื่องของที่เขาสรุปกันไปแล้ว นั่นก็คือทฤษฎีโลกกลวงนั่นเองครับโดยทฤษฎีโลกกลวงตรงนี้นะครับตามข้อมูลที่บันทึกไว้เนี่ยเขาบอกว่าทฤษฎีโลกกลวงตรงนี้ถูกพูดถึงและถูกตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 1692 โดยนักดาราศาสตร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอ็ดมัน ฮัลเลย์จากทฤษฎีที่เขาตั้งคำถามขึ้นมาในหัว และตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่าโลกของเราเนี่ยจากการตรวจสอบณเวลานั้นแล้วค้นพบว่าโลกของเรามีสนามแม่เหล็กมากกว่า 1 สนาม และสนามแม่เหล็กเหล่านั้นเนี่ยมีการผันเปลี่ยนผันแปรอยู่ตลอดเวลาเขาเลยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมสนามแม่เหล็กของแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน และทำไมมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พอคิดไปคิดมาเขาก็เลยตั้งทฤษฎีหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือทฤษฎีที่บอกว่าโลกของเรานั้นมีแกนโลกและมีใจกลางโลกอีกจุดหนึ่งที่ปล่อยสนามแม่เหล็กที่แตกต่างออกมา และไม่เหมือนกับสนามแม่เหล็กที่อยู่ภายนอกโลกนั่นเองครับ และหลังจากที่เอ็ดมัน ฮัลเลย์เขาได้ตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมา เขาก็ได้อธิบายให้นักวิทยาศาสตร์หลายๆคน และคนทั่วไปหลายๆคนเนี่ยให้เข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีของเขาในเรื่องของโลกและภายใต้พื้นดินนี้ว่าโลกเราเนี่ยจริง ๆ แล้วประกอบไปด้วยสันฐานอยู่ 4 ชั้นด้วยกัน โดย 4 ชั้นตรงนี้เนี่ยแต่ละชั้นจะวางซ้อนทับกันอยู่ และตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องกลวง โดยใจกลางนั้นจะมีดวงอาทิตย์อีกดวงหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางนั้น คอยให้แสงสว่างกับพืชกับสัตว์ที่อยู่ใจกลางโลก และปล่อยสนามแม่เหล็กที่มันแตกต่างจากสนามแม่เหล็กนอกโลกออกมานั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใจกลางโลกแห่งนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาเพราะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใจกลางโลกแห่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตก่อนยุคประวัติศาสตร์ต่างๆหรือแม้แต่มนุษย์เผ่าพันธุ์นีแอนเดอร์ทัลหรือมนุษย์เผ่าพันธุ์ยุคแรกๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่ใจกลางโลกนี้ก็เป็นได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาได้มีการอ้างอิงหลักฐานทฤษฎีตรงนี้จากเรื่องของแสงเหนือแสงใต้หรือแสงออโรรานั่นเองโดยตรงนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าแสงเหนือแสงใต้หรือแสงออโรราตรงนี้เกิดจากก๊าซที่เล็ดลอดออกมาจากภายใต้เปลือกโลกและมากระทบกับแสงอาทิตย์จนทำให้เกิดเป็นแสงสวยงามเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าโลกของเรานั้นไม่ได้ตันแต่โลกของเรานั้นกลวงและมีพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ใจกลางโลกได้นั่นเองครับและหลังจากที่ทฤษฎีนี้นะครับได้มีการเผยแพร่ออกมาเรื่อยๆก็ได้มีทั้งนักวิทยาศาสตร์และคนที่สนใจเนี่ยเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแตกต่างกันออกไปเขาก็เลยต้องมีการพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดมานั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ถ้าสิ่งที่คุณพูดมานั้นมันเป็นเรื่องจริงแสดงว่ามันจะต้องมีทางเข้าและทางออกไปสู่ใจกลางโลกนี้เอ็ดมัน ฮัลเลย์เนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่าทางเข้าออกนั้นอยู่ทางขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้โดยทางเข้านั้นมีขนาดใหญ่กว่า 4,000 กิโลเมตรและ 6,000 กิโลเมตรเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ได้แจกแจงไปนักวิทยาศาสตร์และทีมสำรวจเขาก็ได้ออกไปที่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เพื่อที่จะสำรวจทางเข้าเหล่านี้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ปรากฏว่าหลังจากที่พวกเขาไปสำรวจมาแล้วเขาคว้าน้ำเหลวกันครับไม่มีการค้นพบทางเข้านั้นแต่อย่างใดแต่สิ่งที่เขาได้มากลับมีถึง2อย่างที่สำคัญนั่นก็คืออย่างแรกมนุษย์โลกนั้นได้ค้นพบทวีปที่7ของโลกนั่นก็คือทวีปน้ำแข็งหรือขั้วโลกเหนือนั่นเองส่วนอีกอย่างที่เขาค้นพบเจอนั่นก็คือเขาได้ค้นพบซากแมมมอธที่มีสภาพสมบูรณ์มากกว่า 90% อยู่ภายใต้น้ำแข็งที่ประเทศไซบีเรียและเขาคาดกันว่านี่น่าจะเป็นแมมมอธที่ออกมาจากใจกลางโลกนั่นเองครับโดยข้อมูลตรงนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าหลังจากที่มีการค้นพบแมมมอธตรงนี้เขาก็ได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาอายุของแมมมอธตัวนี้มีอายุเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นและอายุเซลล์จากการตรวจสอบเนี่ยเป็นอายุเซลล์ที่ค่อนข้างใหม่มากๆเขาเลยคาดการณ์กันว่าแมมมอธตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แมมมอธที่ตายมาตั้งแต่ในยุคหลายพันปีหลายหมื่นปีที่แล้วแต่เป็นช้างแมมมอธที่หลุดออกมาจากใจกลางโลกและพลัดหลงออกมาตกไปสู่น้ำแข็งจนถูกแช่แข็งและหลังจากนั้นก็ถูกพัดมาที่ประเทศไซบีเรียนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเขาเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อสุดท้ายก็ต้องมีการตรวจสอบแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ได้มีอีกหนึ่งอย่างที่สมทบความคิดตรงนี้ว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงพอสมควรเลยนั่นก็คือเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งแรกแต่นี่คือครั้งที่3ที่เกิดขึ้นที่เขาเจอซากสิ่งมีชีวิตโบราณถูกแช่แข็งอยู่ในสภาพมากกว่า 90% เลยนั่นเองครับและหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับทฤษฎีโลกกลวงเนี่ยได้อธิบายและลงรายละเอียดเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ไว้แล้วก็เริ่มทำให้หลายๆคนเนี่ยตื่นตาตื่นใจและสนใจเกี่ยวกับทฤษฎีนี้กันมากขึ้นแต่พอระยะเวลาผ่านไปเเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทฤษฎีนี้ก็เริ่มถูกตีตกไปแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อตั้งแต่ข้อแรกในเรื่องของแสงออโรราที่เขาอ้างว่าในตอนแรกเนี่ยเป็นก๊าซที่หลุดออกมาจากใจกลางโลกและมากระทบกับแสงอาทิตย์จนทำให้เกิดแสงสีออกมาแต่พอหลังจากที่มีการค้นคว้าและมีการวิจัยกันแล้วปรากฏว่าแสงออโรรานั้นเกิดจากอนุภาคของดวงอาทิตย์ที่มากระทบกับสนามแม่เหล็กของโลกเลยทำให้เกิดแสงระยิบระยับที่บริเวณขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้นั่นเองหรือแม้แต่เรื่องของซากแมมมอธเนี่ยหลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปตรวจสอบอายุเซลล์และการแช่แข็งแล้วปรากฏว่าแมมมอธตัวนี้ได้เสียชีวิตมากว่า 10,000 ปีซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถยืนยันได้เลยว่าแมมมอธตัวนี้ไม่ได้ออกมาจากใจกลางโลกและไม่ได้เพิ่งเสียชีวิตมานั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ความเชื่อในทฤษฎีเรื่องของโลกกลวงเนี่ยถูกตีตกตีตกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยทฤษฎีนี้ก็กลายเป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่คนเคยเชื่อถือกันมากที่สุดเป็นอันดับ 2 นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ผมหาข้อมูลไปผมก็แอบรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยว่าในความรู้สึกลึกๆส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่ใจกลางโลกของเราเนี่ยอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรืออาจจะมีพื้นที่ที่เราเนี่ยอาจจะยังไม่ค้นพบหรือเมืองใต้พิภพอยู่ก็ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมไปเรื่อยๆปรากฏว่าพอผมเจาะลึกข้อมูลไปเรื่อยๆผมได้เจอกับข้อมูลที่สำคัญอยู่2อย่างนั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับตำนานเมืองใต้พิภพที่เขาอ้างว่าอยู่ใจกลางโลกกับข้อมูลของผู้ที่อ้างว่าเคยไปที่เมืองแห่งนี้มาแล้วเป็นบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์เลยนั่นเองครับโดยข้อมูล2ข้อมูลตรงนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นแต่ละช่วงไปโดยช่วงแรกตรงนี้ผมขอพูดถึงตำนานของเมืองลับแลที่อยู่ใต้พิภพแห่งนี้ก่อนละกันซึ่งข้อมูลของตำนานตรงนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าเมืองใต้พิภพแห่งนี้มีชื่อว่าอากาธาซึ่งเมืองแห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองลึกลับที่ถูกสร้างขึ้นโดยชาวพื้นเมืองปริศนาที่ไม่สามารถระบุเผ่าพันธุ์ได้ตามตำนานที่มีบันทึกไว้เนี่ยเขาบอกว่าเมืองนี้มีทั้งเมืองหลวงมีทั้งหมู่บ้านมีทั้งการจัดสรรต่างๆนานา มากมายไม่ต่างกับเมืองบนดินเลยแต่มันจะมีหนึ่งอย่างที่ต่างจากเมืองบนพื้นดินนั่นก็คือเมืองใต้พิภพหรือว่าเมืองอากาธาแห่งนี้เป็นเมืองที่อยู่ร่วมกันกับสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งไดโนเสาร์หรือสัตว์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์หลายสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วและมีพืชพันธุ์ในยุคดึกดำบรรพ์อยู่ด้วยนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับตำนานเมืองใต้พิภพหรือว่าเมืองใจกลางโลกที่มีชื่อว่าอากาธานั่นเองส่วนอีกข้อมูลหนึ่งตรงนี้ที่ผมได้มานั่นก็คือข้อมูลที่มีนักเดินเรือคนหนึ่งเขาอ้างว่าเขาเนี่ยได้เข้าไปสู่เมืองอากาธาและได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนั้นกว่า 2 ปีก่อนที่เขาจะออกมาและไม่เคยเจอเมืองนั้นอีกเลยซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ The Smoky God ในปี 1908 โดยในวิลลิสจอร์จอีเมอร์สันที่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเดินเรือของนักเดินเรือคนหนึ่งที่มีนามว่าโจเซฟเจนเซนนักเดินเรือชาวนอร์เวย์ที่เขาอ้างว่าเขาเนี่ยได้แล่นเรือผ่านไปที่ขั้วโลกเหนือและได้ไปเจอกับประตูทางเข้าของเมืองปริศนาเมืองหนึ่งอย่างเหลือเชื่อซึ่งเขาเนี่ยก็ได้แล่นเรือเข้าไปในประตูเมืองแห่งนั้นและก็ได้พบว่าเมืองแห่งนี้มีชื่อว่า อากาธานั่นเองครับความรู้สึกที่เข้าไปนะตอนแรกเหมือนกับว่าหลังจากที่หลุดออกมาจากขั้วโลกเหนือก็เข้าไปอีกดินแดนหนึ่งที่เป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยตามข้อมูลที่บันทึกไว้เขาได้บอกไว้ว่าผู้คนในเมืองแห่งนี้อาศัยความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ที่อยู่สูงที่สุดบนใจกลางของเมืองเลี้ยงดูสัตว์และปลูกพืชและใช้แสงในการดำเนินชีวิตต่างๆนานามากมายและผู้คนในเมืองอากาธาแห่งนี้มีความสูงถึง12 ฟุตด้วยกันมีรูปร่างที่ค่อนข้างใหญ่โตและมีระบบการปกครองที่ยิ่งใหญ่เช่นกันแต่ระบบการปกครองที่ยิ่งใหญ่นั้นก็มีแต่ความอบอุ่นและมีแต่การให้ไม่ได้มีความคิดที่ชั่วร้ายหรือมีความคิดที่อิจฉากันเลยตรงนี้เนี่ยนายเจนเซ่นเนี่ยเขาเกิดความสงสัยขึ้นมาคือทำไมชาวเมืองแห่งนี้ไม่เกิดความอิจฉากันเลยทำไมถึงไม่มีการแข่งแย่งชิงดินแดนหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยตรงนี้เนี่ยข้อมูลเขาได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วชาวเมืองอากาธาสมัยก่อนเคยอยู่บนบกเหมือนมนุษย์เราเนี่ยแหละครับแต่ชนเผ่าอากาธาเขาได้ล่มสลายและได้ย้ายถิ่นฐานไปจากบนบกเนื่องจากว่าความอิจฉาของมนุษย์นั้นทำให้เกิดการแข่งแย่งชิงอำนาจและแข่งแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติจนสุดท้ายนั้นชนเผ่าอากาธาที่เคยอยู่บนบกก็ล่มสลายไปเหลือแต่เพียงคนเล่ร่อนที่เคยเป็นอดีตชนเผ่าของอากาธาเขาก็ได้รวมตัวกันมาอยู่ในอีกพื้นที่หนึ่งที่เขาสามารถอาศัยอยู่ได้เดินทางลาดตระเวนไปเรื่อยๆจนมาถึงพื้นที่แห่งนี้และเขารู้สึกว่าพื้นที่แห่งนี้สามารถปักหลักและอาศัยอยู่ได้เขาเลยตั้งรกแหล่งและถิ่นฐานที่นี่นั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเมืองในตำนานอากาธาและผู้ที่อ้างว่าเคยไปเมืองอากาธามาแล้วนั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามเหมือนทุกๆ EP ว่าแล้วพี่เอฟคิดว่าเมืองอากาธาแห่งนี้มีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่าและคิดว่าคนที่อ้างว่าไปเมืองอากาธาแห่งนี้มาแล้วเป็นเรื่องจริงหรือไม่ถ้าเอาในมุมมองส่วนตัวของผมจริงๆนะในลึกๆของผมผมเชื่อว่ามันมีเมืองใต้พิภพหรือว่าเมืองอากาธาแห่งนี้อยู่จริงๆแต่เรื่องของบันทึกที่คนอ้างว่าเคยไปเมืองแห่งนี้มาแล้วเนี่ยในมุมมองของผมผมมีความเชื่อเพียงแค่ 50% เท่านั้นครับคือจะบอกว่าเรื่องของเมืองใต้พิภพเนี่ยมันมีการค้นหาและมีการวิจัยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถ้าใครเคยลองไปหาข้อมูลหรือใครลองไปดูสารคดีจริงๆและจะบอกว่ามันเคยมีข้อมูลหนึ่งที่เขาออกมาบอกว่าเคยได้มีการพบประตูปริศนาประตูหนึ่งที่อยู่ใจกลางขั้วโลกเหนือและอยู่ใจกลางขั้วโลกใต้อยู่แต่เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนั้นได้เนื่องจากว่ามีสภาพอากาศที่ย่ำแย่ตลอดปีและไร้สัญญาณอับสัญญาณเขาเลยไม่สามารถไปตรวจสอบได้ฉะนั้นแล้วพื้นที่ตรงนั้นก็ยังเป็นพื้นที่อันตรายที่ยังเป็นปริศนาอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ถามว่าพื้นที่ตรงนั้นหลังจากที่เข้าไปตรวจสอบแล้วจะเจอเมืองโบราณอย่างที่บอกหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่สามารถยืนยันและตอบได้แต่รู้แต่เพียงแค่ว่าในมุมมองความเชื่อของผมโลกเรายังมีอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้และผมมีความเชื่อลึกๆว่ามันอาจจะมีเมืองอยู่หรือถ้ามันไม่ได้มีเมืองโบราณหรือเมืองปริศนานั้นอยู่จริงๆมันก็ต้องมีอะไรอยู่ที่ถ้ำแห่งนั้นหรือทางเข้าแห่งนั้นแน่นอนครับซึ่งตรงนี้นะครับผมต้องขอบอกกันว่าห นี่คือความคิดส่วนบุคคลเท่านั้นไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีอะไรยืนยันฉะนั้นแล้วโปรดเคารพความคิดของผมและเคารพความคิดของคนที่เห็นต่างด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเมืองโบราณใต้พิภพที่อยู่ใจกลางโลกหรือว่าเมืองอากาธาแต่ละคนคิดว่าเมืองแห่งนี้มีอยู่จริงหรือเปล่าและคิดว่าเมืองแห่งนี้มีสัตว์โบราณดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอยู่หรือไม่แต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยละกันและวันนี้นะครับถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและอย่าลืมนะครับว่าโปรดเคารพความคิดเห็นต่างและเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมกับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เจอกันสำหรับสัปดาห์หน้าอยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ปู